สวัสดีครับ ทักทายสบายดีย่ำเช้าๆครับ เอฟ ซี พี่น้องคนส่องป่าสุขุสุขคน ทั้งไทยเล่าวและก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง พอกันคือเก่ากับคนส่องป่ามานี่พอกันเสาร์วันที่สิบสี่สิงหาคมพี่น้อง รอปลากอกับยายเกดมานี่ หาเห็ดดินเห็ดดอนเห็ดนาแหล่ทั่วไปล่ะพี่น้อง เห็ดอื่นก็ว่ายไปแล้ว มาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องว่าสิมานเห็ดหยังแหน่มานี่อ้าวพอกันคือเก่าครับ เอฟ ซี พี่น้องคนส่องป่า พอกันย่ำเสาๆคือเก่าพี่น้องกับคนส่องป่ากับยายเกด เสาร์วันที่สิบสี่สิงหาคมปีหกสี่ กับบรรยากาศครึมๆพี่น้องครึมฟ้าครึมฝนคือเก่า กับยายเกดคนเดิมคือเก่าล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
หารอลุ้นน้ำกันพี่น้องเป็นการเฮ็ดหาเก็บเห็ดนาแหล่ เห็ดดอกเห็ดดินทั่วไปล่ะพี่น้องช่วงนี้ ยายเกดพอแล้วเป็นเห็ดนาแหล่เด้อพี่น้อง
งามขนาดจังวะ
ดอกงามอยู่ตัวละเนาะ
อืม กำลังออกเป็น
กำลังเริ่มใหม่
ฝุ่นดอกนึง
โอ้จุ่มหน่อยๆมันสิ ส่วนเห็ดกอปลาย่างตอนนี้ว่ายไปเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องบ่มีดอก เมื่อวานก็ได้ไปนิดนึง คงสิเป็นเห็ดหนาแหล่เห็ดดินนี่ละต่อไป
สีนี่จะงามๆเนาะ
ฮะมีแต่งาม
อืม
บ่งามบ่เก็บยายเกดว่า
<laughs>
แซ่บคือกันพี่น้องนั่น
โอ้ยพี่เคลียร์ขึ้นมันอันนี้ใบตองน้อยเดียวเฮ็ด
เห็ดนาแลนี่ก็แซ่บคือกัน ไก่เคี่ยงกันละกับเห็ดกอปลาย่าง
กำลังออกออกบ้านหลายหนอนบ้านใหญ่
อืมมันออกมาทันหลายฝนบ่พอมันนำปีนี้สภาพอากาศมันบ่คือทุกปี
อืม
นะเราตามห่มที่เคยได้เคยมันล่ะพี่น้อง กระจักสีออกสำได้เฮ็ดก็ได้มันสภาพอากาศบ่คือเก่าพี่น้องฝนก็ตกดีอยู่แต่ว่าเป็นฝนบ่หนัก ฝนเบาบาง หลายแต่ครึมบ่ทันใหญ่เนาะยายเกด
อืมไม่ใหญ่ก็เอาเด้อพี่น้องมันนี่
มันออกอยู่แต่ว่าบ่ทันใหญ่กำลังเริ่มใหม่
แม่นเบิดมีแต่เห็ด นี่อีก
เอฟ ซี ท่านหนึ่งคนว่าจะกินหน่อยๆมันตีไอคุกๆคน
<laughs>
ก็เห็นดีแฮง มันเป็นหยังกินเห็ดดอกหน่อยคือไอคุกๆจังว่างงอยู่
โอ้
อะมันยังดอกหน่อยมันอยู่ใต้ตองเนาะ
อืมบ่เชื่อคนที่
อืม ตรงไหนตองบ่ปิดมันมันจังเห็น ดอกนึงพี่น้อง เป็นเหลือมไหมเนาะฟังนี่
อืมพันใหญ่
อืมเห็ดหนาแหล่ เป็นดอกว่าท่านใหญ่เป็นไดเนาะ
ปุ่นมันนั่นก็แมนเออ
มันเริ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่พี่น้อง
มันเริ่มมันเริ่ม พี่มันบ่มันกำลังแตกคุณ
หลายอยู่ตัวละ นั่นงามๆ อ๋อแซ่บคือกันเด้อพี่น้องเห็ดหน้าแหล้นี่
อืม พี่พี่
คืออาจสิบ่
<laughs>
ดีปานใดแต่ว่ารสชาติเขาท่าอยู่
โอ้
นี่นี่อุ้มนี่แม่นบ่
ไหน โอ้ ตาดีคือกันเนาะ
อ่า
<laughs>
ขาวเห็นเร็วอยู่
จ้ะ <laughs> ใส่ใบตอง
แม่นเนาะ โอ้ถ้ามันใหญ่นี่บ่น้อยเด้นี่
อืมพี่ อืมแต่ที่พอจังสีก็สิได้เร็วอยู่เนาะ
อืม
ดอกคุณ
อืมถ้าดอกซ้ำนี่ของใครเนาะ
อืม ดอกนี่เต็มตาเร็วอยู่นี่
อืม จูมกำลังดันดินขึ้นเนาะ
อืม เบิ่งบ่ดีบ่ได้เด้เฮ็ดเป็น
บานบ่
บานพอดี
ฮะคงสิเป็นเห็ดพวกนี้ล่ะพี่น้องเห็ดดินเห็ดนาแหละนาหวานทั่วไปนี่ล่ะมื้อนี้ ส่วนละโงกกับเห็ดผึ่งหายไปแล้วเด้อพี่น้องต้องรอรอบต่อไปพุ่นล่ะ พอกันคึมฟ้าคึมฝนคือเก่าพี่น้อง สมคึมว่าแม่นน้ำท่วมบ้านแต่การตกพ่อปานนั้น ใส่ตองเนาะ
เอออยู่ใต้ตอง
อ๋อแต่ได้ดอกงามๆอย่างสีที่ได้เร็วอยู่พี่น้องนี่
แมนพี่ ต้องเคลียร์ อื่นมาเอาไหม
อยู่ใส่ตอง นี่ดอกนี่แห้งงามแห้ง
ได้รุ่นนี้เนาะ
อืม เฮ็ดหยังเฮ็ดทาน
เฮ็ดทาน
โคตรจูมงามแห้ง
งามแล้วเนาะ
อ่ะเฮ็ดทานพี่น้อง ทานใหญ่เลยเนาะนี่
จ้ะละ แมน
ทานใหญ่ทานโตน ก็นี่บานแล้ว
อืมบานนี้ใส่ได้อยู่เพิ่น โอ้ย
แน่ คล้ายดอกอยู่ตัวนี้
<laughs> ดำพะโลเนาะ
ฮึม
พี่
บ่ท่านดำปานใดนี่ทาเป็นหนึ่งแล้วนั่นโอ้ย หนึ่งแล้วกับแกงสุก
โอ้
โอ้จูมงามแห้ง
งาม ตอนสอนเนาะ
อืม
แต่ว่าหนึ่งหนึ่งแล้วตั้มแก้วสมนี่บู๊เขาทาอยู่ไหน
แซ่บอยู่ ถ้าบ่ติดใจตรงสีสันมัน
เออ
รสชาติก็โอเคอยู่ แต่สีสันนี่โอ้โทษที่สมซื่อเฮ็ดทาน ดอกงามเนาะผมนี่
งามงาม
เอาส่งหมานอยู่พี่น้องบ้านนี่
ออกบ่หลายแต่หางงาม
อืม
มันเป็นบ่หลายเด้มันหลายอยู่มันบ่ทันใหญ่
มันบ่ทันใหญ่
โอ้พี่เนาะ
ดอกมันยังหน่อยอยู่นี่
คือข้าง
จนได้เปิดหาเนาะ เกิดหกครับ
เกิดหกยังว่าเห็ดตัวนี้ หกก็สีแหล่จ้ะนะ
พอเรื่อยๆอยู่เนาะ
อืม
เป็นเห็ดนาแหละพี่น้องดอกน้อยๆนี่ นี่ดอกพอดีงาม
งามอยู่ยังสิ
ในรุ่นนี้ของใครเนาะ
เนื้อเต็มตาเร็วอยู่ตัวนี้
นี่ ดอกกำลังกบๆ
อีกจุ่มหนึ่ง มันออกหลายอยู่ดอกมันถึงยังน้อย
อืมออกหลายมาท่านใหญ่มันอยู่ใต้ตอง ตัวนี้เห็ดเห็ดแดงอีกแบบนึงพี่น้อง
เอ็ดหลังซ้ำ
ขายกันกับเห็ดปลาย่างอะล่ะ
แมน
แกงแตกคือกัน
อ๋อคักมันไม่เถาด้วยเว้ยแถวนี้
เห็ดก็ปลาสะแบงอู้สีงามแห้ง
อืม ผมนั่นดอกไข่อยู่เนาะ
เนาะ ไม่พ่นเนาะ
อืม ตัวนี้อีหยังแขะออกออกว่าหลายอีหยังกินเนาะ
อืม ทำดอกร้ายแต่มันก็ดอกงามไม่แนวกินมัน เอา งามแห้ง เอาส่งมันอยู่พี่น้องมาเนี่ย
หมานคนหมานเนาะ คือ ฝนตกกี่ดินถือแค่
ดินเด่นใสเนาะ
เออสี่ทางสีนี่นำไปเป็นแดง
โอ้แนบไกลๆผุดพี่น้อง สีแดงหาง่ายยังแนมเห็นไก่
อืม
ถ้าจูมคือสีงามเนาะ
มัน งามแหละ เห็ดกอปลาตะแบง
เป็นกอปลาสะแบง อ่านี่จูมหนึง
เนาะ
เรียกน้ำมากระไรเนาะ
อืม
ดอกนึง
อืม
เอายายเกดส่งมานอยู่มาเนี่ย
มันคนมา
เป็นเห็ดนาแลเห็ดดินเห็ดดอนทั่วไปเด้อพี่น้องนาแลนาหวาน
เต้ย
ออกหลายอยู่เนาะแต่ว่าเขาเคลียร์หมุนเบิดนี่ จุ่มหน่อยๆงามๆกำลังโผล่ขึ้นมา
อืม
เอาดอกใดก่อน
ดอกนี้ เห็นดอกนี้ก่อน
บ่
อืม
พอดีแกงเลย มันมาท่านโพตองเนาะ
อืม
อืมในจูมงามๆอย่างนี้เนาะ
โอ้ยก็สุด
จากตาของนี้
สุดยอดแต่เนาะ
อันนี้ดอกนึง
มาตาดีอยู่ตัวอะไร
โอ้ย
ยัง
ไม่อยากแสดงซื่อๆ นี่เฮ็ดหยังตัวนี้
เบื่อ
เอาแมนเนาะ งาม
แม่นมันบอไปตองก็ซื้อ ตัวจะโกง นั่นเด้จุ่มหนึ่ง
แต่ละโอ้นี่เด็กกำลังดันดินขึ้นมา
นั่น อืม
อ่ะมีแต่ดอกน้อยๆพอดีแกงละพี่น้องมันเป็นเห็ดขึ้นใหม่เป็นเห็ดนาแหล่เห็ดดินเห็ดดอนทั่วไปนี่ล่ะ รอคนละปลาเด้อพี่น้องกับปลาย่างหน้าเมื่อวาน รอตามปลากอ อ้าวอีกดอกนึง
ก็เอาหมูว่านเราขากตีนี่เกียจนหมุน
อืม <coughs> เหลือแต่ดอกขึ้นใหม่เนาะ
อืม ปะหนึ่งบ่จักเนาะ
เนาะ
เราโหได้นี่
บรรยากาศเป็นหมอกปัญหาหนาวเนาะ ตัวนี้ก็หนาแห้ง
ออกตลอดเนาะเพิ่น
อืม ออกบ่เหลืองย่ามเพิ่นนี่
ทั่วบ่
หน้าแหล่ตัวอะไรนี่
บ่ฮู้ได้คงสิตาใส่ตะห่มมัน
นั่นดอกหนึ่งงามๆเห็นบ่นี่
เห็นอยู่ มันของงามเห็นเร็วอ้ยู่ได้
โอ ย ดอกสีเนาะสุดยอดเลย
เออ ก็ออกหน่อยเถอะล่ะ
ปล่อยอีกเนาะ
อืม
ปล่อยแต่ดอกงามๆตัวนี้
ก็เอาก่อน
ออกตลอดพี่น้องเฮ็ดปลานี่ ถ้าปีใดฝนดีนี่ออกคักอยู่ ปีนี้ฝนบ่ปานใด เกิดโหกแห้งดอกงามอยู่
งามกันเนาะ หกกับบ่ยานกันงาม
กำลังโกบเนาะ
อืมแม่น
โอ้ยหนึ่งเห็ดแจวจิ้มพี่น้องเอ้ยแสบคือกัน เอ้าตายายเกดตอนนี้เพิ่งขึ้นมาแล้ว หลักๆเป็นเห็ดดอกเห็ดดินเห็ดนาแลเห็ดร่วมทั่วไปเด้อพี่น้องมื้อนี้ อีกสองจุ่มงามๆ
เห็นบ่ ขางามขนาดสิงามเบิด
อู้ดอกงามเนาะห่มนี่ นี่ถ้าดอกได้ดอกสีได้เร็วอยู่ เห็ดกอดอกนี่พี่น้อง
ดอกแรกแหกมันเด็ดก่อ
ดอกแรกของมือเลยสะออนเมืองเมืองยายเกตบ่สะออนสีผุนโอ้ยงามครับ อ๋อตายายเกตก็เริ่มมันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วพี่น้องผุน มีแต่เห็ดงามๆเลยมื้อนี้ ยังบ่ทั้งนั้น
นั่งดอกนี้
สัญญาณเนาะ
สัญญาณสัญญาณตลอด
เคยออกเต็มโพ่นเลยโพ่นนี่
แม่น
โพ่นนี่เห็ดกอดอกงามอีหลี
เป็นโลคนเด้มันบอก
อืมเนาะ
เอ้ย
อุ้ยดอกงามแฮง
มองมันหลายต้องออก
นานเบิ่งขาเป็นขาเลยพุ่น
เลยคุณ
นั่นแหละพี่น้องจุ่มหน่อยๆงามๆ นี่อีกจังละทางนั้น โอ้ดอกงามตัวทางนี้ นี่ดอกที่ยายเกดมากมันเต็มตาเร็ว
มาคนแรกกันแน่
<laughs> กินกันเต็มปากเต็มคำได้เนาะ
อืม
อยู่ใต้ตอง
ไปสิดูเขียเป็นเอาสีแมนเบิดเลยมันก็
อืม มันอยู่ใต้ตองนั่น นี่ละก็เขาเกียเคลียร์ ยายเกดวัฒนาเคลียร์เป็นไงพี่น้อง
ดอกบัวลายเนาะ
เอาไปเอามามันเนาะ
งาน
เต็มตาใช่ยุ่มื้อนี่
เต็มอยู่แล้วละมือนี่
เมื่อวานบ่เต็มแม่นหยังน่ะบ่แม่นเฮ็ดบ่ล่ะ
บ่ให้ข้าวดินเถา
บ่
นี่เด้จุ่มนึง
เต็มเต็มอยู่แล้วแม่นบ่
เต็มอยู่แล้ว
โอ้จูมงามแต่ละ
เต็มบ่เต็มก็เต็มเลยเนาะพี่น้อง
นี่นี่นี่แม่นอีกบ่เบิ่งนั่นโอ้
แมน โอ้
เอฟซีเพิ่นเบิ่งเห็นเด้
แมน ยอมรับตามันอยู่ดอก นี่ดอกโอ้ย
นั่น นั่นเพราะเขาเคลียร์เด้
อืม
มันเป็นดอกหน่อยบ่ทันขึ้น บ่เคลียร์ก็บ่ได้พี่น้องเฮ็ดตัวนี้ ถ้าบ่เคลียร์คือได้ดอกบานโลด เคลียร์พอประมาณ อ่ะเดินทางยาวๆน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ ลุ้นน้ำกันว่าสิเต็มตายายเกดบ่ เป็นเฮ็ดก็อีกดอกนึง ดอกนั้นเถาเนาะดอกนี้ยังโอเคอยู่
ได้อยู่ดอก
ได้บ่
ได้ สีเป็นแนวนี้สียังแถม
แข็งดีอยู่เนาะ อ่ะลงเม็ดอีกแล้วพี่น้องฝน ตกดีคักแต่กะบ่หนัก เฮ็ดยายเกดแม่นบ่นี่
แม่
บ่แม่นเฮ็ดไข่
<laughs> ใจเกต
เฮ็ดไข่พี่น้องดอกใหญ่เต็มทีเลย
นี่เดจูมัน
บ่ค่อยได้มามันบานถิ่ม
โอ้ย
โอ้จูมลายอยู่แต่ละ
อืม
เป็นเฮ็ดไข่โพ่น เฮ็ดไข่ตัวนี้ได้หอมเนาะ
แมน
ถ้าเป็นไข่พื้นลาบนี่งามซื่อๆบ่หอมแม่นบ่
บอ โอ้ตัวนี้เป็นเสือซะ
นิ่มเลยเนาะ
อืม
มาแล้วอีกแบบนึง
เออ
ดอกน้อยอยู่ลุ่ม
แมน เห็นอยู่กันแน่นอืม
บ่
มันธรรมดาเลยยายเกด <laughs> นี่ก็แม่นเนี่ยนะเอ้
โอ
อ
เอามานเฮ็ดพวกนี้ก็ดีแหละพี่น้องช่วงนี้
แต่ว่าทางเฮานี่กันเฮ็ดตัวนี้อยู่เพชรเผิงได้ปะนี่มันมันสิเป็นแนวนี่มันสิ
อืม มันสิสลับกัน
แม่มันสิเป็นหลอกเป็นหลอก
ถ้าช่วงใดเฮ็ดผึ่งขึ้นเฮ็ดดอกเฮ็ดดินแถบบ่มี
นี่เด้
โอ้จูมงามตัวละ
ที่มันน่ะเกิดล่าโอ
คุณล่าตัวนั้น้
เฮ็ดถมนี่
ยายเกดพอ หลุ่นจะคล้องเลยบัดนี้เฮ็ดกอ
<laughs> บนนี้
กอแดงกอใหญ่พี่น้องกอหลวงนี่ล่ะ
บนนี้แล้วมันก็แซ่บ
หลุ่นย่าง
กีปนใส่เห็ดก่อไข่โอ้ย
อืม
สุดยอด
มักสีสันเนาะ
อืม
ขนาดล่างนี่น้ำล่างนี่แดงได้ได้พี่น้องเฮ็ดตัวนี้ น้ำในกระมังนี่แดงเลย อ๋อสองตา รุ่นรุ่นว่าตาไหลสิเต็มก่อน อ้าวผึ่งข้าไล่ดอกนึง ช่วงนี้บ่ค่อยมีปานใดเด้อพี่น้องเฮ็ดผึ่ง
ใกล้แล้วละ เห็ดดอกว่า
ผลละเฮ็ดดอกเฮ็ดดินหยุบเนาะ
อืม
เฮ็ดแดงมีแต่จุ่มงามพี่น้อง
อืม หวดก่อนมันออกเต็มโพ่นเด้
แน่
ขารถเร็วเร็วพี่น้อง
หารถเร็ว
โพ่นจุ่มหนึ่งอยู่ไหน อืม
อืม
หวดก่อนมันเต็มอ่อมโพ่นเนาะ
อืม
อ่อมเหงาใหม่หวดนี้มันกำลังเริ่ม
ถ้าพอตอนจุ่มก็โอเคอยู่เนาะ
เออ ใช่แน่
ไล่จุ่มงามๆ ที่เริ่มใหม่ที่นี่เนาะ
เนอะ เริ่มแล้วสัญญาณแล้วแล้วนี่
เฮ้ย ลักๆเป็นเห็ดดอกเห็ดดินเห็ดนาแหล่เด้อพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งตาจะเกตณตอนนี้ นี่แต่หน่อยๆงามๆพี่น้องเป็นเห็ดนาแหล่ เห็ดกอ
โอ้ยพี่
เห็ดกอได้สี่ห้าดอก เห็ดหยังทางนั้น
โอ้ยผลก็ไล่
กังกะไล
เออ
อู้จุ่มงามเนาะว่างตาหน่อยนี่เกือบถือตัวนี้
เริ่มเริ่มเริ่ม
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เห็นว่ากีหน่อยมัน
อืม
พกไว้
ดำดอกนึงพี่น้อง
อ่าฉันเริ่มแล้วละ
ช่วงนี้เฮ็ดผึ่งบ่ค่อยบูมเนาะ
เออ
มีมีนิดนิดหน่อยๆ มาโดนเฮ็ดดอกเฮ็ดหยังยุบไปกะเฮ็ดผึ่งขึ้นต่อละพี่น้องป่านี่ อ๋อผมมันอีกแล้วบ่
ออกมุมมัน มันออกว่าร้ายดอก
ออกบ่หลายเนาะ
แต่ว่าขันย่ามเถาเนี่ยโทษที่
<laughs> ยามเฒ่าหลายคัก
หลายค่ะกันทั้งมาพอไม่ไม่ก้อนมูเนี่ยบ่อันนี้
มันเป็นเฮ็ดขึ้นเรื่อยๆเด้พี่ดอกนึง
อืมมีอยู่บ่ มันหางดอกหน่อยเนาะสองแต่
อืมหาสอง
อืม
อืม เฮ็ดดอกหน่อยมันอยู่ใต้ตอง
อืม บ่ทันอยากเคลียร์ติอู้ยงามตัวละ รุ่นนี้เห็นเรียวอยู่
อืม
นี่ดอกหนึ่ง ปีกายของปีนี้มันเถาไหม
พี่กายมันเถาลายแห้ง เห็นเป็นตาสองตา
พี่โอ้ยพี่จุ่ม นี่จุ่มนึง โอ้มันมีอยู่ดอกมัน
อืมยังหน่อยอยู่
ยังหน่อย
อยู่ใต้ตอง
อืม
บานเนาะโอ้ย
เออ
ตูมฟังหนังงามตัวละ
งาม
งางะ
น่ะต้นเนาะ
แสบ แสบคือกันเด้อพี่น้องเฮ็ดนาแหลนี่
โอ้โหพี่เด็กเกลือ
แน่ เกือบเหยียบมันอยู่ใต้ตองยังวะเบิ่งบ่ดีบ่เห็น เกตบ่ถนัดปานใดเคลียร์เฮ็ดพี่น้อง พี่ได้ดอกหน่อยมันมุนก็เลยบ่เคลียร์พี่ดอกนึงยายเกต ที่ใต้ตองนี่ เห็นบ่
อืม นี่บ่เหมือนบ่บ่ เปิดไป
ที่ร้ายอยู่ใต้ตอง เอาพี่น้องสำหรับคลิปวันที่สิบสี่สิงหาคมก็คือสี่สิ้นสุดแล้วล่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิเดินทางกลับบ้านยายเกตเก็บมะกอพี่น้องมะกอหรือว่าเกาลัดอีสาน ไปฝากพี่ฝากน้องเพิ่นสั่ง เบิ่งมะกอพี่น้อง บางคนบางท่านก็สิบ่ฮู้ว่ามันเป็นหน่วยจังไดลูกจังได
บ่มันบ่ทันได้ออกจากเปลือกมันเลย
มันเพิ่งหล่น
อืม
ต้องรออีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งมันแดดๆมันสิออกจากเปลือกนี่พี่น้องมะกอหรือว่าเกาลัดอีสาน ถ้าคนรุ่นเก่าสิฮู้พี่น้อง เด็กรุ่นใหม่บางคนก็บ่บ่ฮู้จักคือกัน นำไปต้ม แล้วก็มาขัว ต้มประมาณว่าสุกนี่ล่ะพี่น้องก็นำมาขัว ขัวแล้วก็ถิ่มไว้มันเย็น ใส่ค้อนหรือว่าสากกระเบือแล้วแต่ถนัดพี่น้องกระเทาะกระเทาะกินเม็ดในมันแสบคือกัน รสชาติคล้ายกันกับไอ้ ถั่วดินเป็นบะยเกต ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง ถั่วดินหรือถั่วลิสงนี่ล่ะแต่มันสิหอมพี่น้องกินหอม
โอ้สิได้นั่งเนี่ยหกมวยดอก
ต้องนั่งเก็บ
โอ้ย
กองเต็มดินอยู่ ก็สำหรับพวกที่เฮ็ดสวนป่ากับหมอคือกันเด้อพี่น้องนี่นำเมล็ดนำในของมันนี่ล่ะไปเพาะกล้า เพื่อนำไปปลูกในแปลง ตามโฮมกอเงากอนี่เกิดได้ทุกเฮ็ดพี่น้องทั้งที่เฮ็ดกอเฮ็ดนาแหล เฮ็ดละโงกสารพัดเฮ็ดละพี่น้องเกิดตามโฮมกอ เงาคือกันสำหรับผู้ที่เสียสวนป่าเอาเมล็ดพันธุ์ไปเพาะกล้า แต่ตอนนี้ยายเกดเก็บฝากพี่ฝากน้องซื้อๆดอกพี่น้อง อ่าเบิ่งยอดเฮ็ดที่ได้พี่น้องบ้านนี้ สำหรับยอดเฮ็ดที่ได้มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องเป็นเฮ็ด นาแหลเด้อพี่น้องหลักๆเฮ็ดกอก็มีนิดหน่อย เป็นเฮ็ดดินเฮ็ดดอนทั่วไปล่ะพี่น้องหลักๆก็คือเฮ็ดนาแหลจุ่มงามๆแซ่บคือกันพี่น้องเฮ็ดตัวนี้ ส่วนอีกตาหนึ่งเป็นเฮ็ดนอกคีบ เป็นเฮ็ดทาน เกือบเต็มตาคือกันพี่น้อง เห็ดทานจูมงามๆแต่ว่าบริไทยทำคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ส่วนตาเจ๊เกตจูมงามๆเป็นเห็ดนาแหละ อ้าวพี่น้อง ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนบัดนี้
เขาเก็บให้อยู่เลยนี่
ชื่นชอบวิดีโอจังไหนก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกกำลังแรงใจล่ะ สำหรับคลิปวันที่สิบสี่สิงหาคมปีหกสี่ก็คือสิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง เก็บปกอซอยยายเกตกันบ้านี้ พอกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องสวัสดีครับ